แล้ววันนั้น
ออกแล้วออกแล้ว
เอาเบิ่งคักๆต่างให้มันดี
นั่น แม่
สองสอง
โอ้
สองสองสอง
เอ้ยพหัสถูกป่ะพหัสถูก
ถูกสองสอง
ไป
ถูกสองสอง
เลขปูทุดงเลขปูทุดงถูกสิบหามือยังสิได้รุ่นเดือนหนึ่งโอ้ยป่านเชี่ยมวยมวยกับอาทิตย์ละเทียเนาะหวยเดือนละสองเทีย
ป้าซื้อตัวใดไม่ป้าคนนี้
โอ้ย
ซื้อตัวใด
จับหางกินบ่ได้
ซื้อเลขตัวเดียวข่อย ถูกก็คือรวยกันว่าถูกก็คือจน
มึงแม่มัน
วันหนึ่งหันได้ซื้อหกห้าห้าแล้วกันเลขท้ายสามตัว
ให้ได้เฮ่เด้อ
ตัวใด
รุ่นละแปดหาสร้างปิดจ้อยเลย
เดี๋ยวนี้เห็นจักตัวอยู่
แม่มึงไม่เปลี่ยนเลยโต
บ่ได้น้ำโมเด้อ
นี่แหละมันสิตกลงมา
บ้านไหลลง
ใส่น้ำเด้อหาแปดบ่ได้มู
แน่เงือดละเว้ยว่านั่นได้ไปตึกป่าขอป่าแล้วนี่ว่านายคนได้เหมือน
ขอหมานขอสู้
เอาวันเจ้า
บาทลงมา
ไอ้เข่ง
รุ่นสองหกบ่ประหัดรุ่นสองหกบ่
สองหกสองเก้า
รุ่นสองหกยังไงนอกบาทคนหนึ่งสี่แปด
รุ่นแปดห้า
เอามันสิมาตัวใดก่อนมันสิมาตัวใดก่อน
เขาหมุนอยู่พุ่น
ตั้ง
หนึ่ง
หนึ่งแปด
หนึ่งเก้า
โอ้ยเลข
ว่าละว่าหนึ่ง
เลขคุณกันยาเขากัน นี่
ซื้อซื้อวัน
ตุตะตุตะตุตะไปซื้อสิบเก้าสามเก้าหนึ่งเลขปูข้องอ่าง
ยายยายรู้สี่สิบแปดยายรู้สี่สิบแปด
เลขสิบแปดบ่มา
ยายรู้สองแปดสองเก้า
โอ้ยเลขปูข้องอ่างได้มาสวยๆได้สามเก้าหนึ่งแต่ว่าซื้อโต๊ดไว้อยู่แต่ว่าซื้อเป็นบน
โอ้ยหนึ่งเก้า
บ่ซื้อบ่ตัดซื้อสองตัวโอ้ยมาเขากัน
เลขออกมางามให้งามขาด
โอ้ยงาม
สองเก้ากันยังสิมีผู้ถือ
งามอยู่เลข
สองเก้าสองเก้าสองเก้า
เลขอะไรเขาเลขยังเขาว่าเท่านี่
เลขคุณกันยา
หลายแล้วครับก็ซื้อแม่มัน
เลขคุณกันยาถูกเลขคุณกันยาหนึ่งหา
เก่าล่าง
แต่ว่าขอยซื้อศูนย์เก้าเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
เออ
ขอยซื้อศูนย์เก้าขอยซื้อศูนย์เก้าเก้าศูนย์เลขเคียงกับ
เออว่ามันกันนะเราก็เลยมาซื้อ
เลขของเขาเลขของเขาน่ารัก ตัวไหนข่อย
ได้มาสายๆเลขปูข้องอ่างได้มาแตะบัน
ตายังได้อยู่กับสัตว์อ่ะ
ได้ตัวเพิ่นว่าเพิ่นซื้อไว้แล้วข่อยมาแตะบันบ่งข่อยว่า เออ ข่อยข่อยว่าตุตาเลขข้องอ่างมาสามเก้าหนึ่งสั่นเพิ่นว่าเพิ่นซื้อไว้แล้ว
ออกว่างานไปก็ยังถือ
เพิ่นว่าเพิ่นซื้อไว้แล้วตุตานั่น
กันว่าสัตว์นี้ได้หน้าว่า เอ้ยมาหนึ่งละมาหนึ่งสี่หนึ่งหาเป็นของเปลี่ยนเปลี่ยน
โอ้ยกันเป็นหนึ่งหนึ่งเก่าของคุณกันย่าถูก
หนึ่งเก่าเลขเขาหลาย
โลกว่างามปานยังมี
เนี่ยว่าเลขเล่าทุกปี เล่าให้เจ็ด
เลข
มันฝันว่าสิเห็นฝันเห็นแม่
ว่าสิ โอ้ยกันซื้อก็ว่าสิซื้อแต่หนึ่งหาหาหนึ่ง
เลยว่ากัน
หาเจ็ดเจ็ดหาคิดว่าน่ะ
เลขปูสามแปด
หนึ่งเก้ามันจะเมื่ออันกับแปดหนึ่งน่ะ ก็ไปอ่านมาจังไดบ่มีคนซื้อซ้ำเนาะ
เลข
อืม
สามมาหกเทียเลขเก้ามาสี่เทียเลขหามาหาเทียออกวัน
โอ้ยแปดหา
เขาไล่สิตีมันออก
แปดหาบ่ได้กิน
ช่องนี่แหละนอนเบิ่งเข็ม
ไก่กันเป็นยังเด้อ
ซื้อศูนย์เก้าเก้า
เตือกันแล้ว
บ้านเจ้าของ
เถือกแล้วบอกเถิงมันซื้ออยู่นี่มือเศร้า เก้า
เออนะหนึ่งเก้า
กับเจ็ดแปดมันซื้อเจ็ดแปดซื้อซื้อน้ำมีหน้าล่ะไอ้เส้นอย่างเงี้ยว่าสั่นมันว่าเส้นเลย
มีเจ้าเดียวตอนแรกคุณกันย่าถูกเลขเล่าถูกทุกงวดทุกงวดเนาะ
ปูสามแปดก็ใครพลาดทั้งเลขชุดนี้
ผู้สามแปดถูกว่า
คืออันเลขชุดอันยี่สิบสี่ตัวน่ะ
อ๋อแม่นแล้วยี่สิบสี่ตัวนี่ไปซื้อน้ำดอกอย่าเว้าไรเออ เงือดอย่าไปเว้าแม่สุดยี่สิบ เออเลขสองตัวสามตัวนี่นะ
ที่หนึ่งละ
ย่างหน่อยกับสี่ตัวสิเนาะ
ถือเลขบนเด้อถือเลขบนเด้อ
เรียกพ่อน้อยเขา
เลขพ่อน้อยบ่
นี่เรียกพ่อน้อยบ้านน้องกรุงเขาเขาครับนะ
แม่น
เรียกพ่อน้อยบ้านน้องกรุงเขา
เออ เลขพ่อน้อยบ้านน้องกรุง
นี่เรียกพ่อน้อยบ้านน้องกรุงเขา
เลขพ่อน้อยดาวเรื่อง เออ
มันเป็นหนึ่งหาหา
กับเลขคุณกันย่า
ออกสองเก้าครับ
อิหยังคือยกหา
บ่มีอารมณ์ซื่อ
นี่
โอ้ยรุ่นรุ่นรางวัลที่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม
เขา
เออ
อันเลข
เจ้ามือกันคันเจ้ามือว่ากันน่ะถือกอยู่เลขได้มาสามเก้าหนึ่งสายๆก็ซื้อแต่สามเก้าหนึ่งโตด ซื้อน้ำหมักลิ้นกรุงเทพเด้ เออซื้อน้ำหมักลิ้นกรุงเทพว่าสิตัดซื้อกะ เจ้ามือกันเนาะก็เลยบ่ซื้อก็เลยบ่ตัด เออ
เก้าหนึ่งอีก
ซื้อจักบินก็บ่ถูก คันออกจังสีแต่ว่าคันตัดสินใจซื้อของมุ่นกันยาแต่ที่แรงน่ะก็จะถูกอยู่ คิดว่าสิซื้อของคุณกันยาอยู่แจ็คยอนอยู่
เก้าแม่จะเก้าตัวไหน
บนให้ถูกสามตัวสามตัวแตกเนาะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวอยู่สองลูกก็จะจับเอาลูกได้
รุ่นเอารุ่นเอาค่ะท่านผู้ชม
อยู่สองลูกก็จะ
แล้ววันนั้น
เอาแล้วละ
เอาเบิ่งคักๆต่างให้มันดี
ยาอยู่นั่นแหละ แย่ให้ได้ยาก
มาลุ้นรางวัลที่หนึ่ง
เงียบเงียบ
สี่ทั้งคน
ยังพลัง
แปดเก้าศูนย์
นั่น
สอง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 
เออพหัสถูกว่ะพหัสถูก
ถูกสองสอง
ไป
ถูกสองสอง
เลขปูทุดงเลขปูทุดงถูก
ซีซี
โอ้ยบอแล้วไม่ได้ซื้อแม่
สองถูกสองสองเอ้
ไปได้ไหมฮะ
สองสอง
กันเลขกูมางวด
กันไม่ซื้อดอกกันไม่ซื้อกันไม่ซื้อ
จักบาทสองสองมันซื้อเจ็ดเจ็ดกับสอง
ไก่
ถูกสองสองแม่
ถูกพหัส
ถูกอยู่
ได้จักแสน
ถึงดอกกันไม่ซื้อ
กันไว้ซื้อตี
กันไม่ซื้อบ่บ่ซื้อหลายดอก
โอ้เลขปูทุดง
กันไม่ซื้อ
เราให้สองสอง
แม่ง
พูดตุลงมาใส่ละ
เอ้าปูอีดบ้านน้องกรุงน่ะ
ว่าในตัวว่า
สองสองแล้ว
เออเราให้สองสอง
สองสองถูกครับ
เราเราให้หกศูนย์เก้ากับสองสอง
สองสองถูกถูกเอ้
เขาอีกล่ะ
โอ้ฮะ
หน้าให้
เลขอาจารย์เขาอีกล่ะ
เออเลขอาจารย์อีด
สอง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 เขาครับผมสองสองนะครับเนาะ
เออ
เพราะว่าผม
ตา
เนาะเพราะว่าผมกัน
เฮ้ยซื้อซิปบินกับว่าถูกคันเลขออกจังสี่เออ
สองสองกับสี่สี่ผมซื้อเลย
สามสามกับแปดแปด
ซื้อดอกกันไปซื้อ
ว่าแล้วกูฝันว่ากูแก้ผ้า
ขึ้นขึ้นเดี๋ยวละกันไปซื้อ
กูฝันว่ากูแก้ผ้า
เออสองสองกับสี่สี่สี่สองสองถูกแม่
ถูกสี่สองสองอยู่บ่
ถูกสองสอง
ถูกสองสอง
สองสองบนบ่บนล่าง
บนบนล่าง
โอ้ยเลขปู
กันไม่ซื้อดอกกันไม่ซื้อซื้อซื้อบนล่างดอก
อ่าดีใจน้ำดีใจน้ำผู้ใดถือ
ใจน้ำทีละ
โอ้ยเจ้ามือกินเรียบ
ถูกว่า
เดี๋ยวสองสองบ่ถือเราบ่ซื้อมันเลขมันมีอยู่อยู่นี่วะ
ถือตาหนึ่งเก้า
เลขมันน่ะค่ะ
ตาถือตาหนึ่งเก้าเก้าถือว่าเราไปจอม
ตาถือกี่บ่
อาจารย์
โอ้
หาตัวนึงบ่ได้ซื้อมาสิบตัวสิได้หน้าที่นั่นล่ะ
เอ๊ถูกสองสอง
โอ้ยถือเลขพระหัตถ์ถือเลขพระหัตถ์ของเจ้าใดถูกแน่
โอ้ย
มีดอก
มีตะปูทุดงเออ
เนี่ย
ปูทุดง
ผมบอก
ปูอิดฮะ
ผมบอกเขาทั้งไล่เนี่ยไล่มาหาผมเนี่ยมันเสาหลายคนเนี่ยบอกเขาไล่บอกคนเสาบอกเขาเจ้า
โอ้พระหัตถ์ถูกแล้ว
บอกเขาเจ้าดีบอกเขาเจ้าไปเก้าเก้าสองหกเอ่อหกสองเก้าห้าสองแล้วก็สองสองสี่สี่บอกผมมือเสาดิ
อืม
บอกเขาเจ้าเป็น
สองสองสี่สี่
แมนแมน
โอ้ย
บอกเขาเจ้าเป็นมือเสาเนี่ยเด้
ถูกกินทั่วประเทศตัวนี้
เอ๊สองสองสี่สี่ถึงสองสอง
สมน้ำหนาเจ้ามือกันได้กันดี สมน้ำหนาผู้ซื้อคือกันเจ้าเมียน <laughs> สมน้ำหนาเจ้าของ
ตู้ที่วางตู้
หาตัวหาพัน
ได้ทื่นเคลื่อนเด้อ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ได้กำไร
นั่นล่ะ
ก็ได้ทื่นขึ้น
ไหลนี่งวด
มันก็ค่ายอยู่ดี
วัดคว้างวัดแท่งเขา
เจ้ามืออยากกันหลายผม
เอ้ไอ้โจกับ
บ่ได้ซ้ำฮะ
เขาถูกดวงบอกสองสามตู่ว่าเนี่ย
บอกอยู่ไสมันคือบ่บอกกู
นี่เด้ไอ้โจดังนี่เนาะว่าเนี่ยเนาะบอกไอ้โจบอก
มันคือบอกว่า มันคือบอกบอกมัน
สามโตว่าเนี่ย
ซื้อน้ำโจ
เออเขาจะมันโจว่าเนี่ย
อันนี้ก็ซื้อน้ำมันอยู่ซื้อแต่ซีซี
นี่มันบอกเลยว่าสองสามตัวแต่ว่างวดบ้านกูเอามาน้ำจานหน้าให้สองสองกูก็ซื้อว่ามันหน่อยๆตัว
สองสองครับ
อ่า
อัน
มีแต่เรียกเขาหน่อยเขาเรียกเขาหน่อย
มันคือบอกว่าไอ้ซื้อแต่ศูนย์ฮอดศูนย์หก
เขา
โจ้นะโจ้
บอกหมกวันนี้มันแรงกันได้ไหม
โอ้ยังแรงเต็ม
สองสองกับสี่สี่เออ
ท่านผู้ชม
สามตัวมาว่างครับ
บ่ถูก เจ้ามือหมานคันรับคันมันรับเลขดังนี่บ่แห่งสิหมานแห่งสิรวย
โอ้ยเขาปอเปิดแล้วเขารับเลขดังเขานำ
คันรับเลขดังแห่งสิรวยเจ้ามือ สมน้ำหนาคือกันล่ะบ่อยากรับหลายก็ดีแล้วเฮาสิบ่ได้เบิดหลาย ดีแล้วคือเฮาสิบ่ได้เบิดหลายเนาะ
เย้
เห็นนะ เฮ้ย
มือเศร้าเนี่ยบอกเขาเจ้ามือเศร้าเนี่ยคนคนไล่มาบอกอยู่ดิคนหนึ่งนี่ถือคนนี้
เออ
นี่ดิ
ไปเขาเจ้าเขาเจ้าจักสิซื้อว่าซื้อแล้ววะ
นี่ บอกเขาเจ้าไปมือเศร้าทั้งหมดนี่
โอ้
เห็นบ่นี่
สองเก้าห้าสองสองสองสี่สี่
หกหกหกเก้าสองเออหกสองเก้าห้าสองสองสองสี่สี่บอกมือเศร้าดิดิบอกมือเศร้าเนี่ย
แต่จังหมื่น
เดี๋ยวทุนขึ้นเลยล่ะ
ก็ยังดี เลขพี่บ้าอีหยังไปออกเรื่องสี่เอ้ย ที่ไหนเด็ดที่ไหนดัง จอดงวดนี่จอดไปทางใดเดี๋ยวเฮาไปเอาน้ำปูอีดไปน้ำปูทุดง
เลขรถถูกเลขรถ
มื้อเช้าว่าสิไปหาอีกเด้
ว่าข่อยถาม
มันก็
เอารถออกมาไว้
มันก็ติดงานพุ่นไปงานขึ้นบ้านใหม่แม่เกต
กันจังสองสอง
เอารถมาจอดถ่าแล้วบ่เห็น
ไปงานขึ้นบ้านใหม่
มือเศร้าลงเฟซจะไปไปลงเฟซกับจอมึงมือเศร้าเนี่ยที่เราถามมาหลายคนยังมือเศร้าเนี่ย
บ่ลงเฟซเนาะโอ้ย
ฮะบอประตูบอ
ว่าถึงดอก
ประตูลอย
เลขกันซื่อๆเนาะเอาท่านผู้ชมงวดหน้าเอาใหม่เนาะ
นี่ขนองอยู่ทั้งหน้าพี่สองสอง
เลขพ่อสีแล้วให้หนึ่งกับสาม
ให้หนึ่งกับสามล่ะ
วิ่งหนึ่งกับสามบนล่าง
นั่นล่ะเราก็เลขวิ่ง
แล้วกันหนึ่งกับสามมีแต่หนึ่งหากับหนึ่งเก้าว่านะ
อันนี้เราว่าอันเลขเรามักก็เลยเขียนเอา
อ๋อ
เราว่าเรามักตัวนี้มันก็เขาเราให้